ฟรีคิกโลกันตร์พวกมึงอ่ะ จะสู้ถุงมือโลกันเหรอ เร็วไปพันปีน้อง
โอ้ยที่ถ่ายช็อตนิ้ว
ปั่นแบบเควินเดอะบอย มึงจะลงช่องที่กากที่สุดในโลกอ่ะ
ไอ้พวกเหี้ย
ฟรีคิกโลกัน โรนัลโดเมืองไทยนะครับ
เข้ากล้อง หันไปที่โกหันไปที่โก
เกียรติดล โอ้ยสัตว์
นี่คนนี้ตัวตึง เราบอกไปแล้วเจ้าของช่องพ่อชื่อ
ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้โง่